สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ พาทุกท่านมาติดตามอัปเดตสถานการณ์ บริเวณหน้างานจุดที่อ่างเก็บน้ำ ห้วยเชียงคำนั้น แตก นะครับ ที่อำเภอ บรบือจังหวัดมหาสารคามครับ ระหว่างบ้านโคกกลางฝั่งนู้น ฝั่งที่รถบรรทุกกับรถแทรกเตอร์กำลังเทดินดันดินอยู่ ฝั่งนี้ครับฝั่งสองร้อยซี ซันนี่ เอส วาย สองร้อย ซี จอดอยู่เนี่ย ก็เป็นฝั่งของบ้าน บ่อหลุบ เนี่ยครับ บ้านบ่อหลุบอยู่ฝั่งนี้ บ้านโคกกลางอยู่ฝั่งนู้น ตำบลโนนราศีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ สิบหกจุดสามศูนย์ น ของวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเวลาที่อ่างเก็บน้ำนั้น ถล่มลงมา น้ำมวลน้ำในอ่าง ทะลักออกไปจนหมดในเวลากลางคืน แล้วก็มีปฏิบัติการ ซ่อมแซมปิด จุดที่แตกเนี่ยตั้งแต่ วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า วันนี้ ยี่สิบ กรกฎาคมครับ บรรยากาศณช่วงเวลานี้ ก็ยังคงเป็นดินครับ เทปูถนนหนทางลงมาเรื่อยๆครับดันสโลปลงมา หินก้อนใหญ่ก็พร้อมแล้ว เหล็กแผ่นชีทพายก็พร้อมแล้ว กล่องลวดตะข่ายหรือว่ากล่องเกเบียนก็พร้อมแล้ว เหลือแค่ เทดิน ในระดับที่พร้อม แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆก็จะเข้ามา ตามลำดับครับ รถบดรถ อุปกรณ์อัดบดก็พร้อมแล้ว ช่วงนี้ก็คือเทดิน ลงมากัน ทั้งฝั่งนี้และฝั่งนู้นครับ ดินเนี่ย ไปเกือบจะถึงช่องทางที่ เปิดให้น้ำไหลนะครับระบายน้ำเล็กๆอยู่เนี่ย แมคโครคันนี้ก็ เกลี่ยดินลงไป ระดับความสูงก็ประมาณ เมตรห้าสิบ ที่ยืนอยู่ จากระดับ พื้นอ่างที่มัน โดนน้ำกัดเซาะไปขึ้นมาฝั่งโน้นเนี่ยเทมาจะถึง ตรงกลางที่น้ำไหลแล้วครับ ดันลงมาเรื่อยๆครับ ทำงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เป็นกำลังใจให้กับ ผู้ปฏิบัติงาน เจ้าหน้าที่หน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนครับ น่าจะเป็น น่าจะนายมาหรือเปล่า อ่าเดินมาเต็มเลยครับฝั่งนู้น นายน่าจะมาตรวจมาดูหน้างานครับ น่าจะเป็นรัฐมนตรีหรืออธิบดี หรือข้าราชการระดับสูงอะที่ เกี่ยวข้องโดยตรงแหละครับ มากันเต็มเลยครับ ฝั่งนี้หกล้อครับ ฝั่งบ้านบ่อหลุบฝั่งบ้าน โคกกลางเนี่ยจะเป็นสิบล้อ เดี๋ยวเราเนี่ยจะติดตามไปเรื่อยๆครับ ว่าระบบการดำเนินการการทำงานเนี่ยเขาจะไปในลักษณะไหนนะครับ ซึ่งรายละเอียดลึกๆเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอก เราก็มาดูเกาะติดการทำงานของ คนทำงานที่นี่แหละครับ ดันลงมา รถแทรกเตอร์ ข้างล่างก็รอรับครับ โยนปิดไป นี่คือบรรยากาศในตัวอ่าง รถสิบล้อนี่จอดรอก่อนครับเพราะว่า น่าจะดูดูงานวางแผนกันอยู่ครับ ก็เป็น ระดับสั่งการแล้วครับ ระดับบัญชาการ เป็นกำลังใจครับผม เดี๋ยวขอพักไว้เพียงเท่านี้ครับ คืบหน้าล่าสุดเป็นยังไงกลับมาอัปเดตกันต่อในช่วงหน้าครับ สวัสดีครับ